สวัสดีครับ ฝนตกซะงั้น แดดเปรี้ยงๆ ดู เดี๋ยวโทรศัพท์เปียก แดดเปรี้ยงๆเลยครับ ฝนตก ครับ สวยดีครับ คงจะมีรุ้งอยู่ที่ไหนสักที่ ที่เป็นแสงสะท้อนนั่นก็คือจากไอโฟนผมนะฮะ ด้านหลังมันจะเป็นเหมือนกระจกนะฮะ ก็ให้รู้ว่ามีแสงแดดแต่ฝนตกนะฮะ ร่ำรวยครับทุกคน สวัสดีครับ